สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูบีสอนวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาไปเรียนรู้เรื่องเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราไปเรียนรู้กันเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะคะ ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะคะ 1 ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ 2 ก็คือไซโทพลาซึม และ 3 นั่นก็คือนิวเคลียสนั่นเองนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะคะ 1 ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell membrane นั่นเองค่ะ ลักษณะของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เป็นเยื่อบางๆ ประกอบไปด้วยสารประเภทโปรตีนและไขมันนะคะ มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านค่ะ หน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะห่อหุ้มส่วนต่างๆ ที่อยู่ภายในเซลล์ ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่เข้าออกจากเซลล์นะคะ เช่น อาหาร อากาศ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของผนังเซลล์หรือว่า cell wall นะคะ ลักษณะของผนังเซลล์นะคะ จะพบในเซลล์พืชเท่านั้นนะคะ ในเซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ค่ะ และเป็นสารพวกเซลลูโลสค่ะ ผนังเซลล์นะคะมีหน้าที่ป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์พืช และทำให้เซลล์พืชนะคะ คงรูปอยู่ได้ค่ะ เราไปดูโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ข้อที่ 2 นั่นก็คือไซโทพลาซึมนะคะ ลักษณะของไซโทพลาซึมนะคะ จะเป็นของเหลวประกอบไปด้วยน้ำประมาณ 75-90% ที่เหลือจะเป็นสารชนิดอื่น ๆนะคะ หน้าที่ของไซโทพลาซึมคือเป็นบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเคมีของเซลล์ และสังเคราะห์สารที่จำเป็นค่ะ ไซโทพลาซึมนะคะจะประกอบไปด้วยออร์แกเนลล์ต่างๆ เช่น ไมโทคอนเดรีย แวคิวโอล กอลจิบอดี ไรโบโซม แอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เซนทริโอล และไลโซโซมค่ะ เอ๊ะว่าแต่ออร์แกเนลในไซโตพลาซึมรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไมโทคอนเดรียนะคะ มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆนะคะ มีหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ แวคิวโอนะคะเป็นถุงบรรจุสาร ซึ่งมีหลายชนิดนะคะทำหน้าที่แตกต่างกันไปตามชนิดนั้นๆกอลจิบอดี้นะคะ เป็นถุงแบนๆวางซ้อนทับกันนะคะ มีหน้าที่เก็บบรรจุสารต่างๆ ภายในค่ะ ไรโบโซมทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมเป็นท่อพับขดไปขดมาทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนเช่นเดียวกับไรโบโซมค่ะ เซนทริโอลเป็นรูปแท่งทรงกระบอกนะคะทำหน้าที่สร้างโปรตีนขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะ ออร์แกเนลสุดท้ายนั่นก็คือไลโซโซมนะคะ จะทำหน้าที่ย่อยสลายอนุภาคของสารอาหารนะคะ ซึ่งจะพบในเซลล์สัตว์เท่านั้นค่ะ และมาดูส่วนสุดท้ายนะคะของโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นั่นก็คือนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างของเซลล์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบบสรุปในส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาได้จากรูปภาพแล้วทำใบงานได้เลยนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ในเซลล์พืชนะคะ รูปร่างค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมนะคะ ส่วนในเซลล์สัตว์นะคะ รูปร่างของเซลล์ก็จะค่อนข้างที่จะกลมและรีนะคะ ในเซลล์พืชนะคะมีผนังเซลล์อยู่ด้านนอก ส่วนในเซลล์สัตว์นะคะ จะไม่มีผนังเซลล์ แต่จะมีสารเคลือบเซลล์แทนนะคะ ในเซลล์พืชนะคะจะไม่มีไลโซโซม ส่วนในเซลล์สัตว์นะคะ จะมีไลโซโซมด้วยนะคะ ที่ช่วยในการย่อยอาหารนั่นเองนะคะ ในเซลล์พืชนะคะจะมีแวคิวโอขนาดใหญ่ ส่วนในเซลล์สัตว์นะคะ จะมีแวคิวโอขนาดเล็กนั่นเองนะคะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์พืชเซลล์สัตว์ไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมต่อยอดด้วยการทำใบงานที่ 10 ในเรื่องของส่วนประกอบของเซลล์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ